สวัสดีครับสมชายและสันสุขครับ
ขายยังไงขายแตงเนี่ย
สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้มาขอถ่ายทำ
ได้เลย
สวนข้าวโพดสักนิดหนึ่ง
นี่ถ่ายจะเอารูปเจ้าของเขาอย่าถ่ายรูปลุงเลยนี่รูปเจ้าของเขาไอ้ดำ
ครับ เก็บแล้วใช่ไหมครับนี่
เก็บแล้ว
เราดูยังไงว่าแก่ไม่แก่ครับข้าวโพด
นี่ไงนี่มัน
ดูฝักยังไง
นี่ไง นี่
เอาดูที่ เขาเรียกว่าเส้นผมของเขานะครับเนาะ
ใช่
ว่าเป็นดูยังไงว่าแก่ครับดูอย่างนี้เส้นผมเป็นอย่างนี้นะครับนี่ของเขาจะแห้งๆไม่ไหม้นะครับ ได้ทั้งขายฝักได้ทั้งขาย
ขายต้น
ต้นนะครับนี่ซื้อขายต้นเท่าไหร่ครับนี่
ยังไม่รู้เลย
มาปล้นเอาไม่ได้ขายต้น พี่น้องมาปล้นเอา
ไม่รู้อะไร กะเอาเนาะประเมินเอา
ญาติพี่น้องมาปล้นเอา
โอ้พี่ญาติพี่น้องมาป้นเอานะก็เลย ราคากันเอง
ครับ
นี่นะครับปลูกข้าวโพดได้ประโยชน์หลายอย่าง
แล้วไม่ได้ปลูกแตงโมนี่
ไม่ได้ปลูกเลยครับว่ากำลังทำรั้วอยู่ ครับ
ขายแต่ขนมกล้วยทอด
ครับขายกล้วยทอด
ไม่รู้จักลุงหรือมั้ง
ไม่รู้หรอกจึงใจจำไม่ได้
พี่น้องเมียเองเลย
ครับ ก็ได้ประโยชน์หลายอย่างได้ทั้ง ขายต้นได้ทั้ง ขายฝัก
เองไม่ใช่ลูกเขยเยอรมีนี่
ครับลูกเขยเยอรมีครับ
ใช่
ก็ผัวเมียเองอีที่ขายกล้วยน่ะ
นู่นตรงนั้นพ้นให้หมดวันนั้น
ครับ เนี่ยผมเป็นคนขายกล้วยนั่นแหละกล้วยทอด
นี่ทั้งนี้ผัวครูสุภาพรเนี่ยรู้จักยัง
อ๋อแต่รู้
ญาติ เมียเองเลย
ครับ
ลุงยังจำเองได้เนาะ
นี่ครับดูแกซื้อ ข้าวโพดนะครับนี่มีแต่พี่น้องกันนะครับ มาหาซื้อข้าวโพด เอาไปให้วัว ครับนู่นรุ่นนึงของแกก็มีอยู่นะครับตรงนู้น นี่ก็ข้าวโพดแปลงนึงที่แกปลูกอยู่รุ่นที่ยังไม่ได้เก็บเกี่ยวกำลังอยู่เล็กๆกับทางนู้นนะครับนี่ ข้าวโพดนะครับสังเกตดูง่ายๆดูที่หนวดมันนะครับดูที่เส้นผมเขานะครับ มันจะออกไม่ไหม้นะครับก็คือว่าแก่นะครับ แกเก็บได้เยอะมากเลยครับนี่ฝักใหญ่นะครับเนี่ย ได้เก็บเกี่ยวแล้วที่ผมถ่ายทำไม่กี่วันเองเมื่อกี้นะครับนี่ก็ถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้ว พวกแกฝักใหญ่งามเม็ดแน่นทุกเม็ดนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ มาหาซื้อที่สวนได้นะครับเก็บเกี่ยวแล้ววันนี้
กำลังเก็บเกี่ยว
กำลังเก็บเกี่ยว เพิ่งเก็บเกี่ยววันแรกเนาะ
2 วันแล้วเด็กเพียง
นี่เก็บโอ้เก็บได้2 วันแล้วครับนี่ คนที่ตัดต้นข้าวโพดก็ตัดคนที่ หักข้าวโพดก็หักนะครับ เอาข้าวโพดให้วัวดูเดี๋ยวดูแม่ค้า อันนี้ก่อน ดูครับโอ้โห ฝักใหญ่จริงๆเลยครับนี่
ฝักเป้งๆทั้งนั้นเลย
ฝักใหญ่เป้งๆทั้งนั้นเลย แต่ถ้าเราไม่มั่นใจนะครับมันจะมีผมไม่ได้สาธิตที่ดูอย่างนี้นะครับนี่ก็แก่นะครับนี่ มันจะออกไอ
เปลือกมันขาวๆหน่อย
เอาตรงเปลือกตรงยอดตรงที่ยอดตรงนี้นะครับตรงปลายตรงนี้มันจะออก
อืม อืม
ขาวๆเหมือนมันจะแห้งแล้วนะครับอย่างนั้นก็คือแก่นะครับ
อืม อืมข้าวเหนียวโคตรข้าวเหนียวมันต้องนี่
ครับ ข้าวโพดต้องให้ข้าวโพดข้าวเหนียวต้องให้แก่หน่อยนะครับถึงจะอร่อย
ใช่
จะแก่แรงนะครับเดี๋ยวแข็ง <laughs> ครับ ดูครับนี่ โพดของแกนะครับนี่ครับนี่ดูง่ายนะครับนี่ตัวนี้เห็นชัดเจนนะครับว่าแก่ไม่แก่ตัวนี้เห็นชัดเจนเลยนะครับนี่ การเก็บข้าวโพดแก่ดูยังไงนะครับนี่ดูมันก็จะเห็นออกขาวๆไหมครับ เพื่อนๆเห็นไหม ออกขาวๆตรงแห้งๆนะครับตรงนี้ เห็นไหมครับ เห็นไหม มันก็จะออกตรงขาวๆตรงนี้เพราะแต่ ขนาดนี้แล้วพูดถึงขนาดนี้กำลังเก็บเลยนะครับนี่กำลังพอเก็บเลยนะครับนี่แต่บางครั้งนี่เราถ้าเราไม่เก็บเห็นตรงขาวๆงี้ขึ้นใช่ไหมครับบางครั้งนี่ เก็บอาจจะเจอกระโพดที่ยังไม่แก่เต็มที่ ถ้าขึ้นอย่างนี้ก็จะเป็นกระโพดที่แก่เต็มที่นะครับ พร้อมขายเลยนะครับแล้วเม็ดจะออกมาเต็มแล้ว กำลังพอกินนะครับนี่ ข้าวโพดแกฝักอ้วนใหญ่ ต้นงาม นะครับ โอ้ผมลุยสวนมากระสวนเลยนะครับนี่ ดูคนหักตดกับตัดต้นข้าวโพดให้วัว แต่ไม่รู้ว่าแกขายต้นเท่าไหร่แกเหมากันเลยนะครับ แกอันนี้เดินท่ออะไรครับตรงนี้
ท่อให้น้ำ
โอ้เดินให้ท่อให้น้ำให้ฝั่งทางนู้นเนาะ แกให้ฝั่งทางต้นเล็กฝั่งทางนู้นนะครับ
ให้น้ำมันแบบชุ่มชื้นฝักมันจะได้โตๆไง
ครับโอ้ให้ชุ่มชื้น
เวลามันออกฝัก
ครับ
น้ำมันต้องเปียกๆเลย
เมล็ดมันจะได้ ออกเม็ดออกหน่วยเต็มที่
เออ เออเต็มที่
ออกเม็ดจะได้ไม่มี ไอ้ ฝักก็จะใหญ่นะช่วงเขากำลังต้องการน้ำช่วงเขาให้ฝักนะครับต้องให้น้ำชุ่มๆหน่อย
ไม่ชุ่มมันไม่ฝักใหญ่
มันถ้าเราให้ไม่ชุ่มฝักจะไม่ใหญ่ว่างั้น
ต้องน้ำแฉะๆเลย
สวนข้าวโพด
ครับ
ก็อยู่กับมันนี่แหละตัดต้นข้าวโพดด้วยว่าจะมากินเบียร์ด้วยจะซื้อเบียร์มากินด้วยรอเอง
นึกว่าพูดกับผมเมื่อกี้นี้ <laughs> โอ้โห
โอ้ยใครจะอยู่เลยอยู่ไก่ดำอยู่ดำหักข้าวโพดอยู่นี่
เกิด ได้แบบชิวๆเลยตอนนี้โอ้สบายเลย ต้นใหญ่
เออเอาไม่เป็นไรโอกาสหน้าก็ได้นี่อยู่ไอ้ดำอยู่นี่
ฝักใหญ่ โพดงาม
ก็น้องมันมาขอซื้อต้นข้าวโพดด้วย น้องชายพี่อะที่ได้เมียอยู่สเปน อยู่ด้วยกันนี่แหละ
อันนี้สวนของพี่ดวนนะครับ หรือของสวนพี่ในนะครับ ฝักใหญ่มากเลย
เออนี่
นู่นนู่นอันทางนู้นน่ะไอ้สองถุงนั่นน่ะเดี๋ยวไปเอามาให้
ดูครับแกหักอันนี้หักไปเยอะยังครับเนี่ย
เยอะอยู่ ทางนู้นด้วย
โอ้ นี่ครับดูครับนี่แก่อย่างนี้ครับฝักแก่อยู่ขาวๆอย่างนี้ครับแก่เต็มที่เลยนี่กำลังกินนะอร่อยมากครับฝักขาวๆ
กำลังเหนียวเลยแหละ
สำหรับข้าวโพดข้าวเหนียวนะครับนี่ต้องจะเก็บได้อย่างนี้ครับ
อืม
แต่ถ้าเราเก็บกลัวเห็นอย่างนี้กลัวแก่แรงเราก็ให้เห็นแค่ไปเขาออกมาขาวๆนะครับปลายตัวนี้ขาวๆนิดหนึ่งแล้วก็เก็บพร้อมเก็บเลยนะครับ
อืม อืม
อย่างนี้นะครับนี่ไฟขาวอย่างนี้ครับนี่ครับนี่ ไฟขาวอย่างนี้นะครับ
อืม
นี่พร้อมเก็บเลยพวกเหนียวบางคนนี่เก็บข้าวโพดอ่อนให้เขากินก็มีนะครับ
อืม
ยังไม่แก่
แล้วโอ้นู่นมัน
เราต้องดูไอ้ ตรงปลายของเขาออก ขาวๆนะครับนั่นคือกระโพดแก่เต็มที่นะครับ
มันอยู่ขนฟืนอยู่ใน
ขุนฟืน
แม่ค้า
ว่าพี่ทำไมไม่มาพรุ่งนี้ใครจะไปรู้ว่าเองว่างไม่ว่าง
โชว์กระโพดให้ดูนะครับ
บากใหญ่
ฝักใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับนี่
ฝักละกี่บาทก็บอกราคาอย่าถือมีดว่ะเขาไม่ซื้อดอกมีด
อันนี้ถ้าเอาไปขายกี่ฝัก
ต้มสี่ฝัก20 บาท
ถ้าขนาดนี้ต้ม4 ฝัก 20แกขายถูกมากเลยนะครับนี่ ขายถูกมากเลยถ้าขายดิบเลยครับ
ขาย
ยังไม่ต้ม
ห้าฝัก
ถ้ายังไม่ต้มก็5 ฝัก 20นะครับแกจะเอาค่าต้มไป1 ฝัก นะครับ
ค่าแก๊สค่านี่
ครับ พูดแกฝักใหญ่งามเม็ดเต็ม
ไม่มีโหลหรอก
แล้วพี่นายไปไหนครับเนี่ย
แล้วในไปเข็นฟืน
โอ้แกไปเข็นฟืนเนาะไม่เห็นมาช่วยเนาะ
เดี๋ยวก็มา
ครับ
ฟืนเสร็จสายๆนู่นแหละ
ใครสนใจทำ เศรษฐกิจตัวใหม่ก็ดีนะครับคือเศรษฐกิจปลูกข้าวโพดนี่ได้เงินสร้างรายได้งามนะครับนี่ ใครสนใจก็ ปลูกได้นะครับแล้วก็ ไม่ยากครับปลูกข้าวโพดดูแลง่ายนะครับขอให้อย่างเดียวดูแลหนอนให้ได้อย่างเดียวพอนะครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ